สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามากิน เมนูข้าวหมดหม้อครับ นี่ครับ มากินข้าวเช้ากันดีกว่าครับผม กับเมนูข้าวหมดหม้อนะครับ หน่อไม้ผัดไข่ใส่พริกนะฮะ ใส่พริกทั้งเม็ดเลยนะฮะ แล้วก็ผัดไข่ยีให้ไข่เป็นชิ้น น่ากิน น่ากินนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็มี นักเก็ตไก่ กินเหลือระหว่างสองชิ้นนะฮะ แล้วก็มีไก่ทอดปับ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 เอเอเอโอเค นี่ครับ กินข้าว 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 กินข้าวครับ กินข้าว นี่ครับ นักเก็ตไก่ นี่ครับ เมนูข้าวหมดหม้อ แกงส้มปลาหางกง ปลาหางกงสามารถกินทั้งคำกินทั้งตัวได้ เป็นปลาที่ มีก้างแต่เคี้ยวก้างได้ ระวังติดคอ ปลาหางกงก็เป็นปลาอร่อยๆที่ตัวเล็กๆนะหากินยาก นะครับ ต้มจืด กินเหลือเมื่อวานนี่เอง เมื่อวานกินไม่หมดก็เอามาอุ่นกินตอนเช้า กินข้าวทุกครั้งต้องมีทิชชู่ ครับ ต้มจืด อืม อย่าง ต้มจืดต้องมีหมูสับมีกะหล่ำ อร่อย ทีแรกผมจะไปเติมน้ำแต่น้ำยังไม่หมดครับ เมื่อกี้ลุกไปพลางๆฮะ ลุกไปเติมน้ำแต่ว่าน้ำไม่หมดก็ลุกไปดูกล้องก่อน ตอนนี้กี่นาทีแล้วก็สี่นาทีนะ อืม ใช่ หาสนุกสนุก โอ้โหครับ ช้อนกลางช้อนจม เช็ด เออไม่น่าพลาดทำช้อนหกตกเลย นี่ครับแกงส้มปลาหางกงตัวเล็กๆนะฮะแล้วก็มะละกอชิ้นโตๆ นี่ครับแกงส้ม อืม ถูกใจ ถูกใจหน่อไม้ผัดไข่แกงส้มปลากง หน่อไม้ผัดไข่ ใส่พริกขี้หนูไปทั้งเม็ด เลิศ ปางกง เรื่องตัว นักเก็ตอร่อย นักเก็ตอร่อย ผมซื้อมาครับเนี่ย ต้มจืดครับ ต้มจืดหมดพอดี ข้าวหมดหม้อ ถูกใจนี่ครับ เมนูข้าวหมดหม้อวันนี้ครับ หน่อไม้ผัดไข่ แกงส้มปลากงคือ the best ครับ แกงปลากง ต้มจืดหน่อไม้ผัดไข่แล้วก็นักเก็ตไก่ทอด ที่อะไรข้าวหมดหม้ออร่อย เป็นเมนูเปลืองข้าวเนาะ ต้มจืดหมดหม้อเพราะผมเนี่ยแหละ ตามตามต่อด้วยนี่ครับ หน่อไม้ผัดใส่ไข่ บอกเลยพลาดไม่ได้ แกงส้มปลาหางกงนะครับคือ the best ครับ นี่ครับปลาหางกงตัวอ้วนเลย ปลาหางกงเป็นปลาที่ผมชอบกินที่สุด อืม อืม เมนูข้าวหมดหม้อประจำหมู่บ้าน ไปละเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ